ຄືທີມງານເຮົາກໍວາງແຜນໄວ້ແລ້ວເນາະ ວ່າຊິເຮັດເຮືອນຮູບຊົງໃດໃຫ້ກັບຄອບຄົວເຈົ້າ. ເຈົ້າເຫັນແລ້ວບໍ່ແບບເຮືອນທີມງານຈະເຮັດໃຫ້ນີ້?
ເຫັນຢູ່ ແຕ່ລະບ້ານເຄີຍໄປເຊໂປນ ບ້ານຊືນ.
ມັກບໍ່ແບບນັ້ນ ງາມບໍ່?
ງາມຢູ່.
ແລ້ວກະມີທີມງານໃຫ້ເບິ່ງຕົວຢ່າງແລ້ວບໍ່ ເຮືອນທີ່ຈະປຸກໃຫ້ເຈົ້ານີ້? ເບິ່ງແບບຢ່າງແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ເຫັນຮູບແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ເຫັນ.
ຍັງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກເຫັນບໍ່? ແບບເຮືອນເຈົ້າຢາກເຫັນບໍ່? ເຈົ້າຢາກເບິ່ງບໍ່ແບບເຮືອນເຈົ້າ? ຢາກເບິ່ງບໍ່?
ແມ່ຍິງ
ຢາກເບິ່ງແລ້ວ.
ແປດຕົກ.
ເບິ່ງແລ້ວ.
ຢາກເບິ່ງຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ແບບເຮືອນທີ່ທາງທີມງານຈະເຮັດໃຫ້ນີ້ ຄືເຮືອນແບບ ລົມແທ້ລົມວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜາວ ອາກາດປ່ຽນແປງຢ່າງກະທັນຫັນເນາະ ປັບໂຕເກືອບບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ ຈົນບໍ່ທັນພຸ້ນແຫຼະ ມັນເກືອບພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຫວັດເປັນໄອກັນໄປລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເມື່ອວານກ່ອນກະແດດໆ ມາມື້ນີ້ບັດຝົນປ່ອຍລົມໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເປັນຈັ່ງໃດອາກາດທາງຝັ່ງໄທເນາະ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄອມເມັນມາບອກກັນແດ່ເດີ. ອາກາດທາງເມືອງເຊໂປນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທາງບ່າວບຸນ ສາລະວັນ ຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດທຸກທ່ານເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບບ່າວບຸນ ສາລະວັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ທາງດ້ານຫຼັງບ່າວບຸນກໍໄດ້ ແບກຟືນແບກບົວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄຫວແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ. ອາກາດມັນໜາວແຫຼະວ່າຊັ້ນເນາະ ຕ້ອງມາຈູຟືນຈູໄຟເນາະ ໃຫ້ທາງທີມງານເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ ເພື່ອມັນໃຫ້ການບັນເທົາໜາວແດ່ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກະທາງບຸນກະເນາະ ຄລິບນີ້ເນາະ ກະຊິມາເບິ່ງລາຍລະອຽດເພີ່ມເຕີມພ້ອມກັບທີມງານເນາະ ໄມ້ຕອກຂອກໜາມເປັນທີ່ລະບຽບຮຽບຮ້ອຍດີຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຕິດຕາມຊົມກັນໃນຄລິບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍທາງບຸນກໍຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເນາະ ທາງພໍ່ນ້ອງນ້ຳ ແລະແມ່ນ້ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າຕົວຂອງນ້ອງນ້ຳເອງເນາະ ແບບເຮືອນທີ່ທີມງານຈະເຮັດໃຫ້ນີ້ ຖືກໃຈຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າມີຄວາມຄິດຢາກເຮັດຮູບຊົງແບບໃດ ຄິດໄວ້ແລ້ວຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ເນາະ ค่าสร้างคือว่าก็มีแล้วเนาะแล้วก็ไม้ก็มาครบแล้ว เนาะเหลือแต่รูปแบบทรงเรือนเนาะทางพ่อน้องน้ำเพิ่นนี่ก็ หรือว่าทางด้านครอบครัวเพิ่นเนี่ยปรึกษาหารือกัน สิเฮ็ดรูปทรงแบบใดมักแบบส่วนตัวแบบใดแหน่ เดี๋ยวทางอบุญสิไปถาม ความรู้สึกเพิ่นนำกันในตอนนี้เนาะไปพี่น้องเอ้ยพร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เนาะ มืดมัวไปเบิดเลย ฝนตกห่ำ ต้นม่วงเนาะ โจ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีเด้อทั้งพ่อทั้งแม่ ไป มา อ๋ออุ่นดีเนาะพ่อเนาะ ขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยเด้อ อึ๊บ เดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ยหนีบพอดีจังหน่อย ตกลงมาใส่กองไฟนี่เรียบร้อยแล้วไม้บ่บุญเนาะ <laughs> ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ เอา โดย
สบายดีสบายดี
พ่อ กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงเรียบร้อยแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ ไม่ต่อของน้ำเป็นจั่งใดเนาะมาเห็นกองเจินเทินเต็มไปเลยเดินเฮือนซานเจ้านี่ มีความรู้สึกจั่งใดพ่อ
ใช่
ดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วไม้ฮอดเฮือนแล้ว
ตะกี้ก็เห็นแต่ของหมู่เนาะ
แม่น
ไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่ พอได้แต่ไปจับไปบายนำหมู่ เนาะ
เจ้า
บัดนี้ก็มาเป็นของตัวเองแล้วเนาะ
เจ้า
ก็ความรู้สึกก็ดีใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ดีใจแล้วฮอดบ้านฮอดเมืองแล้ว
พี่น้องเอ้ยเป็นไดไม้ตอกถูกใจอยู่บ่
ถูกใจแล้ว
บ่มีหม้องติเนาะ
แม่น
มันก็มีอยู่ดอกน้อยหนึงพี่น้องไม้ก็มี มันต้องมีแป้วมีแมงหน่อยนึงเนาะสิให้มันเนียบเบิดทุกอย่างนี่ก็ บ่แม่นดอกพี่น้องเนาะมันก็มีแหน่หม้องแป้วหม้องแมงน้อยหนึงเนาะแต่
แม่น
มันก็บ่ถึงขนาดที่จะ หลายจนเกินไปเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะทั้งพ่อทั้งแม่เนาะอาวุธก็ มีแนวอยากมาถามเนาะว่าความรู้สึกของพ่อนี่แหละเนาะ ไม้มาแล้วครบเบิดแล้วบาดนี้เนาะและแบบเพื่อนพ่อนี่เคยคิดเคยเบิ่งเคยเห็นเรือนหลังใดบ่ที่ว่าถูกใจอะนะ แบบเรือนนี่
จักแล้วบ่เคยเห็น
แบบว่าพ่อมีความคิดแบบว่า เออเรือนอยากมีเรือนลักษณะแบบนี้เด้รูปทรงแบบนี้เด้หั้นนะ เคยคิดไปบ่
จักแล้วบ่เคยไปบ่เคยเห็น ก็ได้เคยไปนี่ไปหาเบิ่ง ได้อยู่
เดี๋ยวพอมาตะกูหม้องนี้ก็ได้เนาะ เนาะ ยันว่ามีไอ้ ความคิดว่าเออเรือนหลังนี้งามเนาะอยากได้แบบนี้เด้นะเคยมีบ่
บ่เคย
หรือว่าพ่อกับแม่นี่มีแบบเรือนที่ตัวเองมักบ่
ມັກແລ້ວ ຄັນເຫັນເຮືອນໝູ່ມັກ.
แล้ว พอมักมีแบบแล้วบ่
ยัง
แบบเฮือนนี่
มันยังบ่ทันได้มี
ยังบ่มีแบบเฮือนที่ต้องการเนาะ
แม่น
เออ ว่าง่ายๆนี่เฮ็ดแบบใดก็เอาเบิดนะเนาะ
แม่น
เออยันว่า ข้อยอยากได้เฮือนทรงกรุ๊ป ทรงโมเดิร์นบ่หรือว่า จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ บ่มีเนาะ
แม่น
<laughs> ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะก็ว่าพ่อเพิ่นก็เป็นคนง่ายๆเนาะ
เจ้า
เฮ็ดแบบใดก็เอาแบบนั้น
แล้ว
เอาซะเนาะคือทีมงานเราก็วางแผนไว้แล้วเนาะ ว่าสิเฮ็ด เรือนรูปทรงใดให้กับครอบครัวเจ้า เจ้าเห็นแล้วบ่แบบเรือน ทีมงานจะเฮ็ดให้นี่
เห็นอยู่แต่ละบ้านเคยไปชโปนบ้านซืน
อืม อืมมักบ่แบบนั้นงามบ่
งามอยู่
อืมแล้วก็มีทีมงานให้เบิ่งตัวอย่างแล้วบ่เรือนที่จะปลูกให้เจ้านี่ เบิ่งแบบอย่างแล้วบ่
ยัง
เห็นรูปแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เห็น
ยัง
เออพี่น้องเอ้ยอยากเห็นบ่ แบบเรือนเจ้าอยากเห็นบ่ เจ้าอยากเบิ่งบ่แบบเรือนเจ้า อยากเบิ่งบ่
แม่ยี่แง่
อยากเบิ่งแล้ว
แปดตก
อยากเบิ่งแล้ว
เออ อยากเบิ่งอยู่เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เอา แบบเรือนที่ทางทีมงานจะเฮ็ดให้นี่คือเรือนแบบเรือนน้องไซ รู้จักน้องไซบ่
รู้จัก
ฮู้แล้ว
เอ้าน้องไซที่มาเล่นนำ
รู้จักแล้ว
รู้จักเนาะ
แม่น
สิเฮ็ดแบบเดียวกันกับเรือนน้องไซทีมงานว่าเพราะว่าเรือนน้องไซน่ะ12ต้นเสากะ เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวบุญสิให้เบิ่งแบบเรือนของน้อง ไซให้พ่อเบิ่งเพิ่นสิมักบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไสเนาะอยู่ไสเนาะ แบบเรือนของน้องไซนี่ บ่รู้ว่าสิมี สัญญาณให้เบิ่งอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ๆ นี่ ตัวลุ่มนี่เห็นบ่
แม่น
ฮะ เห็นบ่แม่
เห็น
นี่เห็นบ่
เห็นแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบเพื่อน งามบ่
งาม
ฮะ
งาม
งามแล้ว
มักบ่ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นทีมงานว่าปรึกษาว่าถ้ามัน12เสาก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันกับน้องน้ำเอ้ยเนาะ
อ่า
น้องไซนี่แหละ เนาะ
ตามใจมันหั้นแหล้ว
หือ
ตามใจน้องนำหั้นแหล้ว
ตามใจน้องน้ำเนาะ
แม่น
เออแต่พอเห็นแบบนี้เนี่ยงามอยู่เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องไซ คักบ่
ครับ
<laughs> เนาะ เอาซะเนาะก็ทางบุญก็ อยากฮู้คืออยากบุญอยากฮู้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ก็สิหันหน้าไปทางนอกพู้นแหล้วเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ย มาพิงฟืนพิงไฟบาดนี้พี่น้องก็สิเฮ็ดตามนั้นแหละเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องเอ้ย ระเบียบเรียบร้อย
ไฟคักแท้คือบ่เห็นหนึ่งเห็นต้มหยังเลย
บ่มีแนวต้มแล้ววะ
ฮะ
บ่มีแนวต้ม
แม่น
บ่มีได้ต้ม
มีแต่ปิ้งไฟซื่อ
แม่น
เอ้ยสบายดีสบายดี
เอ้ยสบายดี
เอาสบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดีเบิดสุผู้สุคน
ตู้พ่อตู้แม่เนาะ
โดย
ผู้ใดก็สิไปนอนเผาไม้มื้อแลง
บ่มีไผนอนเผาอีกละ
บ่มีคนลักบ่
ไผสิลัก
อืม <laughs> อ่า
<laughs> ไปสิลัก เนาะบ่มีบ่บ้านเจ้าลักไม้ลักตอกกัน
โอ้ยบ่มีดอก
จื้อไว้เด้อตามจำนวนที่
อืม
พานับกันแหละ
แม่น
เนาะอันนี้80ไม้ตัวใหญ่ๆยาวๆนั่น20 แล้วก็
อืม
อิหยังแป้นนี่60เนาะ
60
แม่นบ่
60แปด60
แป้น60
แม่น
แล้วก็ไม้อันหยัง เอิ้นไม้หน้า 10เนาะ
5คูณ 10 หาเออไม่หา
หน้า10นี่เท่าใดเกาะมื้อน่ะเราสั่ง80บ่ฮอด
หน้า10 ลืมแล้วบุญก็ได้ต้องเบิ่งในบิลคืนเนาะ <laughs>
ลืมคือกันเบิ่งก่อนเด้อ ไม้5คูณ10นี่50โตเนาะ50 โต50โตไม้แป้น60ไม้48 80มีแต่รายการส่ำนี้ก่อนเนาะ
อืม อืม
เรื่องคือสิพออยู่เนาะคือสิบ่นั่นดอกยังแต่ไม้สลาบัดนี้เนาะ
ไม่ใช่ละ
งบทางเบิ่งงบไม้สลาอีกได้นี่
บ่แม่นอาจารย์ลาวบ่
จะเล่าคือกันบ่
แม่น
โอ้สพี่น้องอาจารย์เรา
อาจารย์ลาวมีงบแผ่นสละ
เนาะ ครับทั้ง ค่าสร้าง
แม่น
แล้วก็ แผ่นสลาอีกพี่น้องเอ้ย
แผ่นไหม โดยเพราะว่าเราแจ้งตอนนั้นคือว่า10กว่าล้านนี่แหละ ไม้สละ
แม่นประมาณ17ล้านนะ
โดย
ไล่เบิ่งว่าคัก
อืม
ประมาณนั้นแหละเกือบสิฮอด20พู้นแหละ
โดย
เฉพาะไม้สลานะ
จักสิพอลองเบิ่งก่อนเนาะ
เพราะว่าแล้วแต่ขั้นห้องอีกห้องที่เอาห้อง
อา
สามห้องเนาะแต่เก่าเนาะ เรือนใหญ่เรือนหลายคน
อืม หลายคนก็ต้องประมาณนั้นแหละ <laughs> เออ
ห้องแถวพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ เนาะจักเฮ็ดแบบใดเอ้าเดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่อีกอันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
อันไม้นี่ของเจ้าบ่
ไม้ของหลาน
โอ้
หลานชาย
อืม
อันโตตัดลงมื้อนั้นนี่ได้
อืม
เนาะงามได้นี่
เพิ่นก็ตัดไว้เป็นโต๊ะเป็นตั่งนั่งเลยเนาะ
ไม้แบบที่ไปจักเนาะอันน่ะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดตรงเฮ็ดเสาเฮา
ของลาน
อา
นี่เนาะ ตัดมาพี่ก่อนมันควันมันควัน
อืม อืมๆๆนี่นั่งเลยเนาะ
มาอยู่เฮ็ดเพิ่นก็มีหยังกินอยู่ใน
อาโถ่ คักแล้วซะเนาะเดี๋ยวก็
ไข่
ຊິເຫັນເສົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ຄືວ່າຊ່າງກະທີມງານເຮົາກຳລັງລົມຢູ່ບໍ່ ວ່າຊິເອົາຊ່າງທາງໃດ? ຊ່າງບ້ານເຈົ້ານີ້ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີກະທາງທີມງານເຮົາກະຊິເບິ່ງວ່າຊິເອົາຊ່າງທາງເຮືອນນ້ອງປູຫຼືບໍ່ເນາະ ເພາະວ່າຊ່າງທີ່ເຮືອນນ້ອງປູນີ້ກະງາມຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕໍ່ໄມ້ກະລະອຽດກິບທີມງານວ່າເນາະ ກະທາງຊ່າງພົງກະຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ ກະທີມງານກະປຶກສາຫາລືກັນຢູ່ເນາະ ຊິເອົາຊ່າງທີມງານໃດເນາະ ກະວ່າປຶກສາຫາລືທີມງານ ເພາະວ່າງົບປະມານເຮົາສ້າງເຮືອນສ້າງຊານເນາະ ກະມີທັງຄົບເບິດທີມງານ ວ່າງ່າຍຊະເນາະ ກະປຶກສາຫາລືກັນວ່າອັນໃດໂອເຄກະເອົາຕາມນັ້ນ ໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງປອງດອງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສ່ວນທາງບຸນກະມີແຕ່ເສົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກັບຕີນເສົາ ຕີນເສົາບຸນສັ່ງມາແລ້ວເນາະ ອາດຈະຂຶ້ນມາລອບໜ້າ ອາດຈະແກະຕີນເສົາມາໃຫ້.
ເຈົ້າ.
ເພາະວ່າຕີນເສົາເຈົ້ານີ້ມີແຕ່ເຈັດຕີນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງອີກຫ້າຕີນ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ຈັ່ງຊິຄົບ 12 ເສົາ. ເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານນີ້ ພໍ່ຊິປິ່ນໜ້າໄປທາງໃດ?
ປິ່ນໜ້າໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ປິ່ນໜ້າອອກທາງ.
ແມ່ນ.
ຖືກຕ້ອງເນາະ ຕ້ອງປິ່ນໜ້າອອກທາງ. ຢ້ານວ່າຊິຫັນຂ້າງໃສ່ບໍ່ເອົາເດ້ເນາະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດເລື່ອງສີເຮືອນສີຊານເດ້ຊະ ແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ແລ້ວແຕ່
ແລ້ວແຕ່ທີມງານຊິເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ດຽວທີມງານກໍຊິປຶກສາອາລົມກັນຕື່ມອີກເນາະ. ສີເທົາກໍງາມ ຄືເຮືອນນ້ອງໄຊກໍສີເທົາຕັດແດງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນນ້ອງໄຊກໍງາມນະພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນແລ້ວນະ ບຸນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍເລີຍເນາະ ດຽວໄປຢ້ຽມໄປຢາມເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວທາງນີ້ກ່ອນເນາະ ຈັ່ງວ່າກັນ. ດີມຸກດີໃຈຈັກມື້ໃດເດ້ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນເຮືອນນ້ອງໄຊກະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອນໃຫ້
ເອົາ ຕຳເຂົ້າແລ້ວບໍ່ແມ່ມື້ນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຕຳບໍ່? ເຂົ້າສານຍັງຢູ່ເນາະ.
ຍັງ. ຍັງເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ສາພີ່ນ້ອງ ດຽວບຸນກະຍ່າງໄປເບິ່ງໄມ້ເບິ່ງຕອກກ່ອນເນາະ. ນອນເຝົ້າຢູ່ນີ້ລະເຈົ້າ ມື້ແລງກັນເນາະ. ນອນບ່ອນເກົ່າແລ້ວ ໃຜຊິມາເອົາເນາະ. ມີຢູ່ບໍ່ຄົນຂີ້ລັກໃນບ້ານມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເນາະ. ເຫັນວ່າມີຂ່າວມີຫຍັງ ໂອ້ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ຂີ້ລັກ ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີລະ ດີລະເນາະ. ຫຼືວ່າໄຟໂຊລາເຊວເຈົ້າກະມີຈັກອັນເກາະ?
ສອງ.
ສອງອັນ. ມື້ແລງລະເອົາໄປຍ່ຽງໃສ່ໄມ້ເດີ. ເອົາໄປຫ້ອຍໃສ່ໝ່ອງແຖວ ไต่ใส่ไม้กองไม้เจ้าหั้นแหละ
โดย
เออบ่เป็นหยังดอก
ฮะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
ยันว่ามืดมันหยังแล้วก็ ยันว่าอยากไปเยี่ยงเบิ่งซะดอกเยี่ยงไว้
นั่นแหละไผมีแต่เยืองไปมานาไปที่หมด
อืม เอามีสองอันบ่โซลาร์เซลล์เนาะ
สองอัน
ถ้าอันหนึงก็เอาไปไต่ไว้ก็ได้เนาะย่านมันอันนี้ เพราะว่าอยู่เฮือน ฮะ ไปห้อยไว้กุกไม้ยังเงียงใส่เนาะ เอาแนมไปเอาก็เห็นอันนะ กันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้บ่ทันได้
แม่น
เออ <laughs> เทื่อขี้ลักมักเล็มเห็นมันสะหุงแจ้งหูแจ้งตากะเพิ่นก็ย้านแน่นะ บางเทื่อนี่ มันมืดคืนหน่อยพอรักพอลอยก็เอาบ่จัก <laughs> แต่ว่ามันบ่เอาไว้เพื่อซื่อแต่มันบ่มีดอกเนาะบ่มี เพราะว่าทางพ่อก็ว่าอยู่บ้านนี่บ่มีคนขี้ลักมักเล็มบ่มีโจร เอาซะเนาะ เอ้ยดีมุกดีใจนะเวลาบนกันมาเห็นภาพแบบนี้เนาะ อยู่เฮือนของเจ้าก็ เต็มไปด้วยไม้ตอกของน้ำเนาะ มีแต่ไม้งามๆมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้าเนาะ
ดีใจเลย
ดีใจแล้วดีใจเนาะ อยู่ตั้งแต่พ่อเกิดได้ยังมากับแม่นี่ เคยอยู่บ่เฮือนหลังงามหลังใหญ่นี่
บ่เคย
เคย
บ่เคยอยู่เลย
เฮือนเซนี่ก็อยู่มาจักปีกว่าเฮือนเซนี่
7 ปี
7 ปีเนาะ แต่ก่อนอยู่ไสซะ
แต่ก่อนหาอยู่บ้านปะลุก
ก่อนก็อยู่นี่แหละ ก่อนอยู่ไปชูเมียชูอยู่บ้านปะลุกอีก
ไปชูเมียมาพี่เนาะ
แม่นบัดนี้พ่อเฒ่า
มาปลูกสร้างอยู่นี้
พ่อเฒ่าตายหมดแล้วกลับคืนมาอยู่นี้
อืม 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 ก็เป็นบุญวาสนาเนาะแต่ว่าตะกี้กับน้องน้ำเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องเนาะ
โดย
เห็นกล้องมาก็แล่นป๊บบ่แม่
แล่นป๊บเลย
แล้วแม่
ตอนน่ะ บ่เชียงมาโอเคอันนั้นลุงเฮิมมาหั่น กินข้าวกับป้า
กินข้าวอยู่กับป๊บแล่นเลย
ป๊บแล่นเลย
กินข้าวกับบ่อิ่มซ้ำย่านกล้อง
บ่อิ่ม ย่าน
บัดเดี๋ยวนี้ก็เอาปรับหันเข้าหาแล้วเนาะ
เลย ตอนน่ะอันนั้นลุงเฮิมเฮ็ดนำนี่
ป๊บ
ป๊บเลย ย่านและย่านบ่ฮู้ภาษานี่แหละ
อ่า โอ้มันแก่ไม้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นไอ้ดำบ่
บ่แม่น
ไอ้ดำไปใช้สายไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไปเฮ็ดงานเขา
ไปบ้านแกงยางนั่นแหละ
แกงยาง
เราก็ด
ไปหาเงินตลอดเนาะพุ่นน่ะเนาะ
บริษัท แม่น
ำหาเงินมากินแต่เดียวมันนั้นนะก็คนไปแล้วอะมันบ่แห้ง
คาเป๊ะ
เออ
ได้
ไป10,000 20,000เขาให้ เอาเมื่อชื่อเป็นนัว
มาแต่ละเทื่อเพิ่นก็หาเงินมาเพิ่นก็ให้แม่อยู่บ่
ให้อยู่
เวลาเบิดทั้งเงินเนาะเนาะ
ไปมันบ่ได้หลายบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักมัน
แบ่ง
บ่เป็นได
โอ้น้องเสือ
ได้กุมแต่กระโต
เอาพี่น้องละ
หลายเวียกหนัก
มันเองละพอนะ
ยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยนางเอกเฮาพี่มานั่งตะกู้นำแม่พี่ โอ้ยเนาะ อึ๊บ เป็นไดเมื่อยอยู่บ่
บ่ดีใจ
ดีใจหลายกว่าเมื่อยเด้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ได้เห็นภาพไม้งามๆมากองอยู่ดินดอนตอนหญ้าของตัวเองแหละเนาะ
โดย
แบบเพื่อนที่เจ้ามักน่ะมีอยู่บ่
บ่รู้คือกัน
เจ้ามักแบบเพื่อนแบบใดคือยกตัวอย่างนี่ ไปเปรียบเทียบแบบใดเนาะเพื่อนน้องไซเนาะ แล้วก็ เพื่อนน้องวิน้องเอสนี่เคยเบิ่งคลิปอยู่บ่
บ่เห็นแต่เรือนน้องใส
เพื่อนน้องไซเห็นตัวจริงหรือบ่
โดยยังบ่ทันแล้ว
มักแบบนั้นบ่
โดย
ตอนแล้วนี่ยังบ่ได้เห็นบ่
ยัง
เออเจ้าไปแต่ตอนยังบ่แล้วเนาะ
โดย
เดี๋ยวบุญสิให้เบิ่ง ตอนมันแล้วนี่ นี่
งาม
งามบ่
โดย
มักบ่สีนี่
มัก
มีระเบียงออกมานั่งกว้างเนาะ นั่งกินข้าวกินน้ำ
โดย
นำ บางเทื่อผู้บ่าวมาลมก็พอดีแหล้วมีบ่อนนั่งให้ผู้บ่าวเนาะพอ <laughs> หัว <laughs> แม่เนาะ อยากได้ลูกเขยแล้วบ่
ยัง
เจ้าบ่เจ้าอยากได้อยู่บ่ลูกเขย
อยากได้บ่มีไผมักมัน แต่แม่อยากได้แล้วลูกเขยค่ะ
พอได้มาซอยเวียกเนาะ
แม่น
อยากได้ลูกเขยก็บ่ได้ซอยเวียกแหล้วน้องน้ำก็ต้องไปอยู่นำผัว
โอ้อยู่นำผัวเขามือระว่างแล้วก็ช่วยกัน เราค่าเวียกแล้วเอ้ย
ถือว่า ครอบครัวแม่นี่ ยังบ่มีไผได้ไผได้เขยเนาะ
แม่น
ผัวผู้ชายก็
ยังบ่มีหมด
เราเป็นเราคาเปเนาะ
โดย
ขาหักพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ายังบ่ได้เห็นยังบ่ได้อุ้มหลานง่ายซะเนาะ
โดย
อยากอุ้มหลานนี่เด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
เอาฟังเบิ่งพุ่นละเอื้อนซานแล้วเนาะ
โดย
เทื่อคู่ครอง เนื้อคู่ของน้องน้ำอาจจะเกิด
ให้น้องน้ำเฒ่าก่อนคู่จั่งมา
ເຖົ້າແລ້ວໃຜຊິເອົາບັດນີ້ເນາະແມ່ເນາະ.
แม่น
ນ້ອງຄິດວ່າກະວ່າຈັກປີຈັ່ງຊິເອົາຜົວ?
ອາຍຸເຮີ້ຍ ປະມານ 22
ຕອນນີ້ນ້ອງ 20 ເນາະ.
ໂດຍ.
ອີກ 2 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ອີກ 2 ປີກະຕ້ອງຫາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ເພິ່ນບໍ່ມາຫາເຮົາໄປຫາເພິ່ນແລ້ວບາດນີ້.
ໂອ້ ໃຊ່
<laughs>
ໄປຊິມັກ.
ຢ້ານວ່າເນາະ ມີບໍ່ຄົນໃນບ້ານອາຍຸ 20 ປາຍປີ ແບບຜູ້ຍິງຍັງບໍ່ມີຜົວມີບໍ່?
ຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຄືໝູ່ຄູ່ຊຸມເຈົ້າກໍປະມານ 20 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ກໍພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຮູ້ໄດ້ຍິນນຳກັນເນາະ ນ້ອງນ້ຳເພິ່ນວ່າອີກ 2 ປີ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ມາຫາກໍຊິໄປຫາເພິ່ນ ຜົວນີ້ກໍໄດ້. <laughs> ເອີຍ ເອົາໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ກໍເລີ່ມເຖົ້າໂອ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຢາກອຸ້ມຫຼານແຫຼະບາດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ກໍຊິເລືອກຄູ່ຄອງຫຍັງກໍໃຫ້ເບິ່ງເພິ່ນດີໆ ເບິ່ງກັນດີໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍ ໂອ້ ຄົນເຮົານີ້ຄົບຫາດູໃຈກັນນີ້ກໍຢາກໃຫ້ມັນນານໆແດ່ແຫຼະເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຄົບເດືອນໜຶ່ງສອງເດືອນນີ້ເອົາແຕ່ງງານແຫຼະ ມັນຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນຄັກຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍກໍແນວນັ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນທີ່ຜ່ານມາພຸ້ນກໍໄດ້ ບາງເທື່ອ 17 18 15 16 ເອົາຜົວແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເພື່ອເລີກປະລາກັນກໍຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເອົາເຮັດອັນນັ້ນກໍຫຍັງກໍເພິ່ນເອີ້ນ ເຫັນປຸບເອົາປັບຫຍັງມັນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງສຶກສາຫາລືດູໃຈກັນໄປກ່ອນເນາະ.
ໂອ້ ແລ້ວກໍບານ
<laughs> ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍເຫັນໃນຄລິບບາງເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນຄອມເມັນເພິ່ນບອກວ່າ ໂອ້ ວ່າຊັ້ນ ນ້ອງນ້ຳໃສ່ສົ້ງເຂີນໆ ໃສ່ເສື້ອແຂນສັ້ນເນາະ ບໍ່ເຫັນນ້ອງເພິ່ນໃສ່ຈັກເທື່ອ ພໍມາເຫັນ ໂອ້ຍ ບອກນ້ອງເພິ່ນແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ ເວລາເຂົ້າກ້ອງເຂົ້າຫຍັງໃຫ້ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວ ສົ້ງຂາຍາວ ເສື້ອແຂນສັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ມັນກະ ນ້ອງເພິ່ນກະເປັນຕົວຂອງນ້ອງເພິ່ນເອງຫັ້ນນະເນາະ ເຮົາຊິການໃຫ້ບັງຄັບກັນກໍບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະ ແລ້ວແຕ່ນ້ອງນ້ຳ <laughs> ເທື່ອລາວກໍຢາກແຕ່ງຄືກັນເດ້ສາພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຍັງ?
ຄົນຫູໜວກ
ຄົນຫູໜວກ. <laughs> ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳນ້ອງເດີເນາະ ວົນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາໂອ້ລົມພູດຄຸຍເນາະ ວ່າແບບເພື່ອນນ້ອງທີ່ມັກກໍຄືຄວາມຄິດເຫັນຕົງກັນກັບແມ່ ກໍຄືນ້ອງໄຊເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ໄປຊະ ວຸ້ນກໍຊິໄປທາງອື່ນກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ດີໃຈນຳແມ່ຫຼາຍເດີແມ່ເດີເນາະ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ.
ເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ກິນມາແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ໄປນັ່ງກິນລາບຮ້ານແມ່ຄ້າອາລົມດີມາແລ້ວ ຍັງແໜ້ນທ້ອງຢູ່ເລີຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ດີໃຈນຳເດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ໂດຍ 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 ໄປກ່ອນ ໄປທາງອື່ນກ່ອນເນາະ. ໃຊ່ແຫຼະ
ໄມ່
ໂອ້ຍ ຢູ່ພໍ່ໆ ພຸ້ນ <laughs> ຫຍອກລົງນະເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເດີພໍ່ເດີ ພາກັນພັກຜ່ອນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຊະເນາະ.
ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังหลายคลิปใจบุญก็เนาะมาถ่ายทำภาพบรรยากาศความรู้สึกเนาะแบบเพื่อนที่ครอบครัวน้องน้ำเพิ่นมักแบบใดเนาะเพิ่นก็ว่าแบบเพื่อนน้องน้ำก็คือพ่อแม่เพิ่นก็แนวใดก็ได้นะเนาะขอแค่มีเนาะหั้นนะพี่น้องเอ้ยคำเพิ่นเฮ็ดให้ก็โอ้ยบุญของเพิ่นแล้วว่าซั่นเนาะเอ้ย อ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็เนาะขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจ FC เด้อเนาะแต่ว่าวาจาใดเนาะคำเว้าคำใดผิดพลาดประการใดเนาะทางบุญสารวัตรก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุผู้สุคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี